เพื่อนบ้านออก บ้านแล้วค่ะพี่น้องไปทำ น้องหมาอยู่หน้าประตูหลัง แถวชนบท น่าอยู่มากเลยค่ะ มาดามก็กลับมาอยู่ชนบทต่างจังหวัดได้สองปีแล้วค่ะ สองปีเต็มพอดีเนาะค่ะ แต่ว่าอยู่ในเมือง <laughs> แต่ไปอยู่ใกล้เมืองค่ะ มาจ้าแมทแมทธิวก็มาจ้ะแต่ยังไม่ตื่น <laughs> ตอนแรกก็ว่าจะมาอยู่ที่นี่แหละแต่ที่นี่มันอยู่ก็เลยไปอยู่ในเมืองมัน ใกล้โรงเรียนลูกค่ะสะดวกสบายกว่า ไกลกันไหมก็ กี่กิโลอ่ะ ขับรถก็สี่สิบห้านาทีค่ะ สี่สิบห้านาทีเจ็ดสิบหรือแปดสิบนี่แหละค่ะเจ็ดสิบหรือแปดสิบกิโลนี่แหละค่ะ แค่นะ กินอะไร เดี๋ยวเหอะ ก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะคะ ขับรถก็ สามสิบนาทีก็ถึงละ สามสิบห้าสี่สิบ แจ้งแล้วค่ะพี่น้องคะเริ่มแจ้งแล้วค่ะ ไม่ไกลเท่าไหร่นะแต่ไปโรงเรียนลูก ทุกวันก็ไกลนะ อืมใช่ค่ะ แต่ว่าช่วงนี้ปิดเทอมค่ะ ก็เลยมามาอยู่ได้ เลิฟซีสวัสดีค่ะสวัสดีสวัสดีค่ะป้าแมวสวัสดีค่ะ ไม่เห็นไม่ได้เจอกันนานเลยป้าแมวสวัสดีค่ะ มาส่ง love ขอบคุณมากๆค่ะป้าแมวขอบคุณมากๆค่ะสบายดีนะคะ จะไปนอน อยู่อยู่เบลเยียม ป้าแมวอยู่เบลเยียมค่ะ คิดถึงนะคะคิดถึงเช่นกันค่ะป้าแมวคิดถึงเช่นกันค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ กู๊ดไนท์นะคะนอนหลับฝันดีค่ะ <laughs> บ๊ายบาย ขอบคุณมากๆค่ะป้าแมวขอบคุณมากๆค่ะคนเมืองในต่างแดนขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ ตามสบายเลยนะครับมาดามขอตัวอาบน้ำก่อนขอบคุณมากค่ะพี่นิว ขอบคุณมากค่ะพี่นิวสุดหล่อขอบคุณมากๆค่ะ พี่นิวก็ได้เวลานอนแล้ว พี่นิวก็อยู่อเมริกาแวะมาทักทายขอบคุณมากๆค่ะพี่นิวขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ เห็นหลังคาวัดละพี่น้องแจ้งแล้วค่ะ